พี่สาวส่งมาให้อีกแล้ว มะเขือ อันนี้อะไรเอ่ย อะไรนะ ผักกระถินหรือต้นมะขามอะ มีแกงด้วย ผักบุ้ง <laughs> เดี๋ยวเอาผัดน้ำมันหอย มะเขือจะเอาซ่านะคะ ดีใจมากเลยค่ะ ขอบคุณแม่เลี้ยงบ้านถ้ำผาจ้อนะเจ้า แม่เลี้ยงเปิ้ลบ้านถ้ำผาจ้อส่งมาให้นะคะ มะเขือ น้องอิงจะเอากินกับลาบปลา แล้วก็จะเอาซ่านะคะ แล้วเดี๋ยวจะเอานี่ผัด มะขามหรือว่าผักกระถิน สาธุ ขอหื้อเป๋นมะขามกำเต๊อะ สุดยอด บ่าก้วยเต้นะเจ้า ใค่หุยขึ้นหล่อง ขึ้นกองหล่องกอง <laughs> ขอบคุณนะเจ้า